สวัสดีครับสวัสดีครับ มื้อนี้มีเวลามีโอกาสก็เลยออกมาอยู่วัด โพธิสัตว์นะครับเนาะวัดโพธิสัตว์ อยู่ในเขตอำเภอในเขตในตัวเมืองอุดรธานีแหละครับวัดนี้ก็เป็นวัดแก้ววัดแก่นะครับเนาะ ตั้ง มาแตะโดนนั่นล่ะอยู่คุ้มสังแก้วครับคุ้มสังแก้วหรือว่าซอยกระเทยหรือว่าซอยประชาอุทิศนี่ครับพ่อไหวก็มาอยู่นี่นะครับเนาะเดี๋ยวพ่อไหวสิพาไปเบิ่งเลขธูปที่พ่อไหวขอโชคขอลาภแล้วพ่อไหวก็ได้จุดเลขธูปไว้ครับ ว่ามันได้ตัวใดเนาะครับเนาะ นี่ครับ
เลขธูปพอไว้จุดไว้เลยนะครับเด้อได้62นะครับ ตัวกลางเขาจะเป็น2แล้วเนาะแน่นอนนะเนาะ เดี๋ยวเฮารอให้มันเบิดเลขธูปเฮาค่อยไปเบิ่งทีหนึงเนาะครับบาดนี้พอไว้ที่ผ้ายางเบิ่งบรรยากาศรอบๆนะครับเด้อ
ไปตามพ่อไหวไปครับบรรยากาศรอบๆไปเบิ่ง พระใหญ่ครับพระใหญ่ไป พ่อไหวกับพาเขามาเบิ่งบรรยากาศรอบๆอยู่หลังพระแก้วมรกตอายุหน้าพระแก้วมรกตครับโอ้ยบ่เป่าผิดเป่าถึกเนาะ ก็มีไก่มีหยังหลายนะครับเนาะเพิ่นเอามาถวายแต่ว่าหม่องพ่อไหวขอจุดธูปเพิ่นอยู่ หลังด้านหลังนะครับเด้อ หลังองค์พระแก้วมรกตนะครับเนาะ พระแก้วมรกตอยู่นี่สิมีองค์ใหญ่องค์หนึงแล้วก็องค์น้อยอยู่สององค์ครับ ที่อยู่ข้างๆองค์พระแก้วนะครับเนาะนี่เห็นครับ องค์พระแก้ว เป็นพระแก้วมรกตองค์ใหญ่ แล้วก็ องค์น้อยนะครับเนาะ แต่ว่าลูกแขนพระแก้วมรกตที่พอไว้คือเห็นคล้ายๆเลขห้านะครับ เข้าไปใกล้ๆก็บ่เห็นเด้ อยู่ไกลเห็นบ่เดี๋ยวขยายเบิ่งดูเห็นบ่ เห็นบ่ครับอยู่แขนนะครับเด้อ อยู่แขนแต่ว่าสิเห็นคือพอไหวบ่ก็บ่ฮู้จัก คือมันเป็นลายอีหยังซื่อๆบ่เอ้า นะครับเนาะมัน คงสิเป็นลายอีหยังสักอย่างอะเนาะ แต่ว่าเราได้จุดธูปมงคลเอาไว้แล้วครับ จุดธูปไว้แล้ว บัดนี้เฮาก็สิเบิ่ง รอบๆข้างแล้วก็เฮาก็สิไป ค่อยไปเบิ่งอัน มันสิไปลุ้นเนาะครับเนาะ เบิ่งแล้วก็เฮาก็ไปลุ้นบัดนี้ตัวที่สองก็สิเห็นแล้วครับแต่ว่าตัวแรกเห็นเป็น6แล้วครับเนาะตัวที่สองก็เห็นเป็นคล้ายๆเลข2นะครับไปเบิ่งบรรยากาศครับบรรยากาศ รอบๆนะครับเนาะ นี่ครับ องค์พระสวลี โอสถนะครับเนาะ ต้นคูนกะเหลืองอลามเต็มต้นเลยครับดูนะโอ้ยงามขนาดครับ งามขนาดต้นคูนเนาะครับเนาะ ต้นคูนก็งามเต็มต้นเลยดอกคูน เหลืองเต็มต้นเลย ดอกคูนเหลืองเต็มต้นเลยครับเพราะว่ามันเป็นนาเขาสงกรานต์เนาะครับเนาะ มันเข้าสงกรานต์แล้วเฮากะ สิเห็น ทั่วทุกภาคครับในประเทศไทยเฮานี่นะครับต้นคูนสิขึ้นเหลืองเต็มต้นเพราะว่ามันเป็นเมืองแห่งดอกคูณเนาะครับเนาะแต่แม่นขอนแก่นนี่แห่งหลายครับแต่ว่าอุดรนี่ก็หลายซ้ำนี่ขอนแก่นสิหลายซ้ำใดเห็นบ่ อันนี้บรรยากาศนะครับที่วัดโพว่าหลังซอยประชาอุทิศครับ หรือว่า ซอยกระเทยเก่านะครับนา ราชภัฏหรือนาวิไลคู่สมัยก่อนเอิ้นวิไลครู่นะครับเนาะบัดนี้เอิ้นราชภัฏแล้วครับ อยู่คุ้มสังแก้วครับติดกับคุ้มสังแก้วครับ ไป ตามไปเบิ่งบรรยากาศไปเรื่อยๆครับ ด้านหลังต้นโพนี่ครับเนาะก็มี รอย เปลือกแตกรอยขีดข่วนรอยบักสมัยก่อนนี่เพิ่นบักเอา อย่างโพนี่ไปเฮ็ด ต้นโพต้นไห้นี่ครับไปเฮ็ดอัน เฮ็ดตังนี่ครับ เฮ็ดยางนะครับเหนียวๆไปติดจักจั่นนะครับนะ มันสิเอายางมันฟันเอายางมันครับเนาะ มันก็สิไหลออกมาแล้วก็เฮ็ดกระบอกไผ่มาตั้งมาตรงร่องเอาไว้ พอได้เครื่องกระบอกไผ่แล้วก็ไปผสมกับขี้เถ้านะครับเนาะ ไปผสมกับขี้เถ้าผสมกับขี้ย่าง ยอกครับยอกเข้ากัน แล้วให้มันก็เป็นสิเป็นตังเฮิรนตังครับ ตังแล้วก็สิติดไปติดจักจั่นนะครับ นะสมัยพ่อไว้เป็นเด็กน้อยครับ เพิ่นพาเฮ็ดจังซั่นนะครับเนาะ อันนี้บรรยากาศรอบๆต้นโพ ด้านหลัง องค์พระประธาน พระนาคปกครับนาคปก ไปบัดนี้พ่อไว้สิพาไปเบิ่งเลขธูปครับคือสิได้ แล้วล่ะมึง ส่งนะครับเนาะ คือสิได้ล่ะ โอ้ เลขธูปชัดเจนเลยครับบัดนี้เอา เลขธูปชัดเจนเลยครับ
627ครับ627ชัดเจนเลยครับ อยู่ที่วัดโพธิสัตว์นะครับเด้อ วัดโพธิสัตว์627เด้อครับ เลขธูปชัดปานนี้ครับชัดปานนี้งามสำเนาะบ่ธรรมดา งามสำบ่ธรรมดาครับ โอ้งามแท้เลขธูปตัวนี้ โอ้2662 2772 6776ธูปอันนี้บ่เป็นธูปไอ้ไข่เด้อครับเด้อเพราะว่าหยิบมานี่ ปกติแล้วธูปอยู่ในหันสิมีธูปไอ้ไข่ตลอดเด้อครับที่หยิบมานี่บ่เป็นธูปไอ้ไข่ หยิบอยู่ในถุงหลายๆนี่หยิบมาถือธูปอันหนึงอีกนะครับเนาะ ก็ อันนี้เฮ็ดให้เป็นแนวทางนะครับเด้อคันมักก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้นะครับเด้อ คัน บ่มักก็ผ่านครับ เป็นแนวทางเช้ามื้อนี้ครับยามมื้อเช้านะครับเนาะเวลา9 โมงกว่า พ่อไหวก็ได้ออกจากบ้านมา หันหน้าไปทางไหนก็คิดบ่ออกว่าสิไปไสคันไปไกลก็น้ำมันบ่พอน้ำมันหน่อย <laughs> ก็เลยก็มาเลาะไกลนี่แหละครับอ้อมแอมนี่แหละ มาขอโชคขอลาภสวด ขอโชคขอลาภแล้วเรียบร้อยแล้วพ่อไหวก็จุดธูป จุดธูปก็ได้ตัวนี้แหละครับ เลขงามตัวนี้ครับ ซึ่ง พ่อไหวก็มักอยู่ด้วยครับเด้อ 6776 2662 2772นี่ครับ ซึ่งงวดก่อนมันก็ออก70เนาะงวดนี้มันสิเป็น72นี่มันก็บ่แน่เด้ครับบ่แน่เด้ นั่นนะครับ ตัดเหรียญ2ตัวเอาครับผมมัก3ตัวผมก็ตัดเหรียญ2ตัวเอาเหรียญ2ตัวนี่สิชั่วกว่าครับแน่นอนกว่า เนาะ เหรียญ2ตัว อันนี้ครับโปรดกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมไว้นะครับเด้อ ขอให้เป็นแนวทาง บ่สนับสนุนให้การเล่นพนัน นะครับเด้อ การลงทุนทุกอย่างก็มีความเสี่ยง โปรดใช้วิจารณญาณการรับชมนะครับเด้อ อันนี้พอไว้เฮ็ดให้เป็นแนวทาง ให้ เฮ็ดให้เป็นแนวทางซื้อครับ แนวทางในการเสี่ยงโชคนะครับเนาะ มันสิเข้าสงกรานต์มาแล้ว กายาพากันเป็นเหรียญหลายนะครับ <laughs> เหลือเงินไว้เถอะ <laughs> ซื้อลอตเตอรี่ไว้จักใบเนี่ย <laughs> หามีโชคลาภเนาะครับเนาะ เอา อันนี้ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้มีโชคลาภกันทุกคนนะครับทุกคนทุกคนนะครับเด้อ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้นะครับเด้อสวัสดีครับสวัสดีครับ